สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งมีรถสวยๆ น่าใช้งานมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายท่านที่เป็น FC ของเพชรยนต์อยู่แล้วนะ ก็จะรู้อยู่ว่าของเราเนี่ยจะเน้นเป็นอัลติสนะคะ และคันนี้เข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ รถมือเดียวปี 2019 TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2019 ค่ะ คันนี้ไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ มาพร้อมกับเรทราคาเพียงแค่ 439,000 บาท รายละเอียดของรถคันนี้จะสวยจะโดดเด่นยังไงบ้างนะคะ เรา ห้ามพลาดคลิปเต็มกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะ ใครสนใจและชื่นชอบคันนี้สเปคนี้และมีแผนอยากจะใช้รถนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ เบอร์โทรโชว์ไว้ให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ และอย่าลืมนะว่าติดต่อน้องกิ่งนะคะ เซลกิ่งคนเดิมคนนี้นะ อย่างที่แจ้งไป รถสวยๆแบบนี้ก็ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียว รถปลดประจำการ รถหน่วยงานราชการ เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ รับประกันเลยรถเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีคราบแตกนะคะ รอยแตกร้าวใดๆนะ ดูได้จากด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งจะพาดูรอบคันเลยนะคะ เอาให้เหมือนพี่ๆได้มาดูรถที่เพชรยนต์เลยก็ว่าได้เนาะอ่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไฟ multi reflector นะอ่ะมีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น minor change นะคะ ปี 2019 เป็นช่วงต้นปีเนาะเลขไมล์แสนต้นๆ อย่างที่แจ้งไป คันนี้เฉลี่ยเรทผ่อนอยู่ประมาณ 7,600 เท่านั้นเอง อันนี้คือเรทฟรีดาวน์ที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ก็ออกรถฟรีดาวน์ในเรทราคานี้เรทผ่อนนี้ได้เลยสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะอ่ะ ถัดมานะคะด้านข้างนะดูเหลี่ยมสันนะ ทุกชิ้นส่วนแนบชิดสนิทกันเลยนะคะ ไม่มีคราบรอยแตกร้าวใดๆนะคะ ล้อแม็กอลลอย two-tone นะขอบ 16 ตามสเปคตามรุ่นเดิมเลยนะคะ คันนี้นะใครสนใจน้องกิ่งขอโปรโมชั่นเปลี่ยนยางให้ด้วยนะคะ อันนี้อย่างแรกเลยนะ ใครดูจบคลิปรับรองว่าวันนี้ได้รถคันนี้พร้อมกับโปรโมชั่นจากน้องกิ่งอย่างแน่นอนนะคะเรามาชมต่อนะคะ ด้านในนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อ นี่โช้คไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ รอยแต้มสีรอย QC อยู่ครบเลยนะรถเกรด A นะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำอย่างแน่นอน รถสามารถตรวจเช็คและตรวจสอบได้นะเหลี่ยมสันของตัวรถสวยๆ คมๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยแตกร้าวใดๆ รถมือสองของเราเป็นรถเกรด A และเป็นรถมือเดียวนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะ ถ้าซื้อรถไปแล้วไปเจอว่ารถของเราเนี่ยมีการพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำจมทะเลมา เอารถมาคืนทางเราเลยนะคะ ภายใน 7 วันรับซื้อคืนเต็มจำนวน รายละเอียดด้านในใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถมือเดียวอย่างที่แจ้งนะคะ ไมล์แสนต้นๆ ไมล์ไม่เยอะเลย ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ไม่ต้องกำเงินเป็นแสนไม่ต้องดาวน์ 20-25% เพียงแค่มีใจรักรถที่เพชรยนต์นะคะ มาซื้อรถที่เพชรยนต์รับรถตัวเปล่าไปเลยนะคะ เอารถไปใช้งานแล้วค่อยผ่อนทีหลังก็ยังได้ นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคราบรอยแกะรอยถอดใด ๆ ประตูไม่มีเปลี่ยนถอดนะคะ ดูได้เลยนะ ถ้ามีการเปลี่ยนการถอดหัวน็อตไม่อยู่แนบชิดสนิทกันแบบนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะ ขอย้ำเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ชอบคันนี้ชอบสเปคประมาณนี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เนาะอ่ะต่อที่ด้านท้ายนะคะ ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าฟังก์ชันในเรื่องของการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่วันนี้หลักๆ น้องกิ่งจะพามาดูเรื่องโครงสร้างรถนะว่าโครงสร้างรถคันนี้ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันสวยมันโดดเด่นแบบไหนบ้างนะ เดิมนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟ LED ตรงสเปคตรงรุ่นนะคะ โครเมียมนี่ตัดเส้นผ่าศูนย์กลางไปยาวๆแบบนี้เลยนะ ไฟไม่มีเปลี่ยนถอดนะคะ โลโก้ทุกอย่างอักษรสัญลักษณ์อยู่ครบหมดนะคะ ตัวสลักรุ่นนะคะ รุ่น 1.6G นะคันนี้ อ่ะ ถัดมานะคะมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีให้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มีให้กว้างๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยพอสมควร รถใช้งานอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 คันนี้นะโครงสร้างสวยๆ รถสวยๆ นะคะ รีบมาเป็นเจ้าของรีบมาจับมาจอง ต้องบอกเลยว่า Toyota Altis ของเราเนี่ยเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ ของเพชรยนต์เลยก็ว่าได้ เอาเข้ามากี่คัน เอาเข้ามากี่รุ่นก็หมดนะคะ ลูกค้า ซื้อดีจริงๆนะ ถ้ารถไม่ดีจริงเราไม่กล้าเอามาขายนะคะ บริษัทเราเปิดทำการมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ เข้าปีที่ 24 แล้วนะ ในพื้นที่ของเราเองไม่ต้องกลัวเราหนี ไม่ต้องกลัวเราหายไปไหนนะคะ เข้ามาได้ทุกวันนะคะ เข้ามาได้ทุกวันเลย เปิดทำการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น นะยางอะไหล่ทุกชิ้นส่วนมีให้ครบนะคะ รอยซีลเดิมรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะนี่ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีครบนะคะ มีครบเลย ถัดมามาดูฝั่งด้านข้างอีกฝั่งนี้กันบ้างนะคะนี่ ไม่มีรอยบุบรอยชนเลยเห็นไหมคะ รุ่นนี้นะเขาจะมีตัวกุญแจ smart keyless นะคะ ตัวกุญแจนะ กุญแจเนี่ยเขาจะเป็น smart keyless เวลาที่เราปลดล็อกใช่ไหมเราสามารถสอดมือเข้าไปได้เลย หรือถ้าจะล็อกก็ล็อกได้ที่ตัวประตูนะคะ นี่อ่ะดูต่อภายใน นะคะ รุ่นนี้นะเป็นเครื่อง1,600นะคะ ขนาด 1,600 ซีซีนะคะ รถใช้งานดีมากๆ เป็นดิสเบรก4ล้อให้ด้วยนะคะ และระบบเบรกเขามี ABS ให้นะคะ ABS ให้พร้อมเลยนะ Airbag 7 ลูกค่ะ เอาไปใช้ในครอบครัวไม่ต้องกลัวนะ ระบบ safety และระบบช่วงล่างดีมากในรุ่นนี้นะคะ แนะนำเลย แนะนำเลยนะคะ ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะประมาณ 23-25 กิโลลิตรเลยนะคะนี่ภายในกว้างๆแบบนี้นะคะสายเข็มขัดนิรภัยนะคะมีมาให้ครบนะคะครบๆแบบนี้นะบ้านไหนมีเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะก็สามารถวางคาร์ซีทได้เลยนะคะวางคาร์ซีทได้ใช้งานได้ตามปกติมีระบบล็อกเด็กให้ด้วย เนาะ รถเป็นรถไซส์ขนาดกลางๆนะไม่ได้ใหญ่จนเกินไปและไม่ได้เล็กจนเกินไปเครื่องขนาด 1,600 นะคะถือว่าไม่ใช่รถที่กินน้ำมันจนเกินไปนะคะเอาไปใช้งานเดินทางไกลๆก็ได้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันหรือจะ พ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่อยากได้รถเอาไปใช้วิ่งรับส่งลูกนะคะหรือเอาไปจ่ายตลาดใดๆก็ตามแต่นะคะคันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆผ่อนแค่ประมาณ 8,000 นิดๆหรืออาจจะเป็นประมาณ 7,000 กว่านะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ เครดิตลูกค้านะคะถ้าลูกค้าประวัติดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะคะมีเงินเหลือไปจ่ายค่านู่นนี่นั่นนะคะเผื่อใครอยากได้ออปชั่นหรือว่าฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมเนาะก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะก็จะอยู่ในเงื่อนไขที่ธนาคารและบริษัทกำหนดนะคะอันนี้ต้องแจ้งก่อน ส่วนพี่ๆนะคะครอบครัวไหนนะที่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาดูรถที่ร้านไม่เป็นไรเลยนะคะทางกิ่งเองมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะไม่ต้องเดินทางมาให้เมื่อยนะคะเตรียมเอกสารไว้ที่ตัวได้เลย อ่ะมาดูต่อในห้องเครื่องยนต์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะเป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะระบบเบรก ABS เนาะนี่หัว ฝากระโปรงหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับ นะคะไล่กันไปเลยนะคะไม่มีเปลี่ยนถอดอย่างแน่นอนนะ โลโก้อักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างนะอยู่ครบหมดเลย รถสวยรถเดิมค่ะรถมือเดียวนะคะเป็นรถปลดประจำการหน่วยงานแบตเตอรี่เรามีการตรวจเช็คนะคะพร้อมกับระบบทุกอย่างเราจะมีการตรวจเช็คและตรวจสอบก่อนส่งมอบรถผ่านการ QC และมีการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่ารถเป็นรถที่มีประวัติเสียหรือชำรุดนะคะเราไม่มีการย้อมแมวขายอย่างแน่นอน ใครที่สนใจนะคะคันนี้นะอย่าลืมโทรเข้ามาติดต่อสอบถามหรือจะทัก inbox มาก็ได้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้บริการนะคะตอบคำถามพี่ๆตลอด 24 ชั่วโมงโทรเข้ามาได้เลยนะน้องกิ่งก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอัลติสคันนี้นะรุ่น 1.6G ปี 2019 อ๋อลืมแจ้งเลขไมล์เลยนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 137,000 กิโลนะคะเป็นรถปี 2019 รถมือเดียวรถปลดประจำการนะคะและคันนี้มีเล่มเรียบร้อยใครที่ชอบหรือสนใจ มาหาเราได้เลยนะคะซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพเดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะคลิปนี้ก็ขอจากกันนะคะด้วยรถสวยๆรถมือเดียวคันนี้นะย้ำราคากันอีกทีคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 9,000 บาท เป็นรถปี 2019 เฉลี่ย rate ผ่อนแล้วประมาณ 7,000 กว่านะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวด และ ใครซื้อรถกับน้องกิ่งนะคะ ทัก inbox หาแอดมินเลย หรือโทรเข้ามาส่วนกลางก็ได้นะคะ รับ gift voucher นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินจากน้องกิ่งไปเลยค่ะ 1 ปีดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าลูกค้าจะใช้รถอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร หรืออยู่ในช่วงเวลาไหน มีบริการช่วยเหลือให้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยางแตกยางรั่วน้ำมันหมดหรือกุญแจหายนะคะ โทรหาเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลย อันนี้เป็นแพ็กเกจพิเศษจากทางน้องกิ่งเองนะคะ และนอกนั้นยังไม่พอ น้องกิ่งดูแลเรื่องค่าน้ำมันให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวรับ 1,000 บาทนะคะ ณ วันที่มารับรถเลย นะคะ โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะ ก็แจ้งกับทางแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ รถคันนี้ดูรีวิวน้องกิ่งมานะคะ รับไปเลยในสิ่งที่น้องกิ่งแจ้งไปเมื่อสักครู่คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ